หนุ่มหล่อขวัญใจสาวชาวฝรั่งเศสนะครับ วันนี้จะขอเดินหน้าแลกอาวุธเพื่อความสุขของแฟนๆไทยไฟท์เลย ผมบอกได้เลยว่าถ้าชาติหน้าผมเกิดเป็นผู้หญิง ผมจะยอมเป็นเมียเขาเดอะเซนเทพมวยไทย Antoine Pinto
สี่อวตารไทยไฟท์ Antoine Pinto เดอะเซนเทพมวยไทย ประเทศฝรั่งเศส
หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหนด้วยใจที่เหนือใจชนะ คือหัวใจที่ไม่เคยแพ้ ใจเหนือใจชนะ หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหน ด้วยใจที่เหนือใจชนะ คือหัวใจที่ไม่เคยแพ้ ใจเหนือใจชนะ
เดินทางมาถึงมวยคู่ที่สี่ของการถ่ายทอดสดไทยไฟท์เอสกรีนไทยไฟท์จากกรีนนฤเบศครับ Alan Ryan ครับจากสกอตแลนด์เจอกับทางด้านของ Antoine Pinto นักชกฝรั่งเศสแต่ว่าพูดไทยได้ชัดแจ๋วแล้วก็อยู่ไทยมาตั้งแต่เด็ก เพื่อเรียนชี้แจงนะครับกับหมายเลข เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่ตลอดเวลา
ต่างในประเทศ
ท่านผู้ชมครับวันจักรีถือเป็นวันสำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทยเพราะว่าเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรีครับ
กันใหม่ครับวันนี้ฮะ เตะขาและหัวแตกครับผมเคยเห็นครับลูกไม้ใหม่ฮะ โอ้โหเตะตอนนี้รอดหรือไม่รอดครับเออรอดหรือไม่รอดครับเออรอดหรือไม่รอดฮะ รอดหรือไม่รอดครับโอ้ยฮะ โอ้ยรอดหรือไม่รอดต้องหมัดเป็นชุดเลยครับเตะขาเตะขา
โอ้แข้งสุดท้ายนี่โชคดีที่ยั้งไม่ทันครับคุณสมรักครับ ไม่งั้นละโอ้โหเต็มเต็มหน้าครับ Alan Ryan นี่พยายามสู้เต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงล่างไม่ค่อยดีครับช่วงล่างไม่ค่อยดีฮะ
อ่า
โอ้รอแล้วยิ่งรออีกเลยครับอองตวนปินโต
อ่า ผมถึงไม่อยากต่อยด้วยคุณป๋องนะ
<laughs> คือจะไม่มีใครเชียร์เราเลยว่างั้น
ไม่ ไม่มีใครเชียร์ผมเลยผมต่อยอ่ะ เผลอๆเราไปเตะอันดวนเนี่ย สาวๆโกรธเราอีกนะ
<laughs> เป็นได้อย่างนั้นไป สัญชาติฝรั่งเศสนะครับ
อ่า
แต่ว่าหัวใจของเขาคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอองตวนปินโตครับ โอ้โหวันนี้นี่ก็โชว์อาวุธครบเครื่องต้มยำครับ น็อกได้ในยกสองนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าๆครับชุดสุดท้ายครับ คืออยู่ด้วยหัวใจครับทางด้านของอลันไลอันครับเนี่ยโดนขาไปอีกแล้วครับฮุกซ้าย ขวาตรงครับ แล้วก็เตะขาครับโอ้โหสุดจะทานทนไหวแล้วก็เนี่ยแข้งนี้ครับสปิริตสูงครับยังไม่ได้ทันครับ
มีสปิริตดีมากฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีสปิริตนะครับลูกนี้ครับคอขาด
ครับ แล้วก็อาจจะแพ้ฟาว <laughs> อ้าวเพราะว่านวมมาติดพื้นนะอ่าดูครับนี่ชุดสุดท้ายนะครับเตะเตะขา ฮุกขวาขวาตรงครับ แล้วก็อารันไลอันครับยิ่งโดนยิ่งเดินครับลูกนี้ยังไม่ได้ทันครับเรียนเชิญครับคุณแมทธิว
And the winner by way of knockout in the second round is France, Antoine Pinto.
อองตวนปินโตจากฝรั่งเศสนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกนักชกยุโรปด้วยกันอย่างอลันไรอันนะครับจากกลาสโกว์สกอตแลนด์ไปในยกที่สอง เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนนะครับ สักครู่กลับมาครับ